สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวรับไม่ได้หนุ่มพาไปกินข้าวพาไปกินข้างทางจากกรณีสมาชิกพันทิปหมายเลข หก สาม สี่ ศูนย์ สี่ เก้า แปด ได้โพสต์ตั้งกระทู้หัวข้อผู้ชายชวนออกเดทกินข้าวกินตามสั่งข้างทางแค่สองร้อยสี่สิบบาทแค่สแกนจ่ายผ่านเราชนะซึ่งกลายเป็นประเด็นที่ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากสำหรับความไม่เหมาะสมของเจ้าของกระทู้ที่ออกมาโพสต์ข้อความในทำนองนี้เจ้าของกระทู้ได้โพสต์ข้อความระบุว่าตอน สิบเอ็ดนาฬิกาผู้ชายที่เพิ่งคุยจีบชวนเราไปทานข้าวบอกจะเลี้ยงตอนแรกนึกว่าจะพาไปกินในห้างพวก เอ็ม เค สุกี้อะไรเงี้ยแต่ดันพกไปกินข้าวตามสั่งริมถนนซึ่งเราก็ไม่คิดอะไรเราสั่งเป็นต้มยำกุ้งผัดกระเพราผัดพริกแกงหมูทอดกระเทียมหลังกินเสร็จยอดเงินสองร้อยสี่สิบบาทจู่ๆผู้ชายคนนั้นดันขอแม่ค้าสแกนจ่ายเราชนะเราอายคนมากนึกว่ามันรวยที่แท้พวกขอทานเงินรัฐบาลคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างคะคุณสามารถแสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ